แป้งก็จะ ใส่เข้าไปให้ โอเคเรียบร้อยครับพร้อม
เรียบร้อย ขายนี้แต่ละวันนี้ใช้แป้งวันละกี่โลครับ
เจ็ดแปดโลถึงสิบอะพี่
เจ็ดแปดถึงสิบโลเลยคือที่เราขายมาแล้วปรับสูตรมาแล้วก็คือคนคนไทยชอบแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ ก็คิดว่าครับคิดว่าจะชอบแบบนี้
ครับ
ที่เราขายได้เราขายขายขายได้เลยครับ
ครับ โอ้ใส่ไข่ด้วยนะฮะ
เพิ่มความอร่อย
เป็น ครับผมแป้งไม่ได้หมักไม่ได้อะไรนะฮะ นี่ร้อนๆเลย ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็ มีอีกร้านนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ ร้านนี้เป็นร้านขนมชูโด้นะฮะ ชูรสนะฮะ ก็ปาท่องโก๋สเปนนะฮะครับ นี่นะครับ
ได้เลย เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทางร้านเขาก็จะขายชุดละสามสิบบาทนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเครื่องนะครับ
ครับผม
โอ้
ทอดใหม่ๆเลยจ้า
นี่นะครับ
เชิญครับ
ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ ร้านมาขายที่นี่สามวันเลยไหมครับ
ข้าวขาวเลยครับผม
อืมสามวันนะครับ
ครับผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมากันได้
ครับผมเสาร์อาทิตย์ครับ
ขายขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ผมร้านตั้งแต่สิบสี่นาฬิกาถึงไอ้สี่สี่ทุ่มอ่ะพี่
อ๋อบ่ายสองถึงสี่ทุ่มเลยเหรอครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สี่โมงสี่โมงผมพี่พูดผิด
อืม อ๋อ ร้านเขาขายสี่โมงถึงสี่ทุ่ม
ครับผม
นะฮะมากันได้นะครับ
ถ้าจะให้ร้อนก็หม้อทอดไร้น้ำมัน
อืม นี่เป็นตัวหมุน หมุนเพื่อปรับดันเข้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดำเข้าครับ
อืมครับผม
นั่นแหละ
อืมอันนี้เครื่องนี้เราต้องสั่งมาจากไหนครับ
อันนี้สั่งทำต่างหากเลยที่มันไม่มีขายทั่วไปครับ
ไม่มีขายทั่วไปเหรอฮะ
ไม่มีครับ
โอ้ครับผม
แต่ว่าตัวนี้นะครับรุ่นนี้
อ่าครับผม อืมชุดละสามสิบบาท สามสิบบาทนี้ได้กี่ชิ้นครับ
สิบสี่ครับพี่
สิบสี่ชิ้นสามสิบบาทนะฮะ
พร้อมน้ำจิ้มหนึ่งอย่างครับ
อ๋อมีน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มกี่บาทครับ
น้ำจิ้มนี่ฟรีในชุดอยู่แล้วครับ
น้ำจิ้มฟรีอ๋อ น้ำจิ้มฟรีนะครับคุณผู้ชม
มันจะมีหลายรส
ครับ
ตอนนี้ก็หมดไปบ้างแล้วนะครับหมดหมดไปแล้ว
ครับผม มีกี่รสชาติครับ
มีเยอะนะพี่มีเยอะครับเยอะมีนมข้นมีสังขยาวานิลาสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ช็อกโก้
ครับ
มีผงปาปริก้า spicy ชีสครับผม
อันนี้เป็นแฟรนไชส์แล้วเป็นร้านของพี่เองครับ
เป็นร้านเลยครับตอนนี้ไม่มีแฟรนไชส์พี่
อ๋อ ไม่ไม่ใช่แฟรนไชส์
ครับก็ถ้าซื้อขายกันก็ซื้อสูตรไปได้เลยซื้อสูตรเราขายสูตรอยู่แล้วครับ
อืม อ๋อครับผมซื้อมาจากไหนครับสูตรเนี่ยครับ
อ่าของผมมาจากมาเลเซียครับ
มาเลเซีย
ใช่ปกติเครื่องนี้จะเป็นเครื่องไฟฟ้าพี่
โอ้โหมามาไกลเลยนะฮะ โอ้เป็นไฟฟ้าแต่เรามา
ดัดแปลงเพื่อขายในตลาด
โอ
ถ้าเป็นตัวไฟฟ้าจริงกำลังไฟมันไม่ถึงเสียบไฟฟ้ามันจะดับพี่
้ อ๋อเหรอฮะ
ส่วนมากนะถ้าไฟไม่ถึงมันจะแบบ
ดับเลย
มันจะมีปัญหาเรื่องขายในตลาดครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นหม้อทอดไฟฟ้าครับเวลาเสียบมันกินไฟเยอะครับ
ครับครับ โอ้
อันนี้เรามาดัดแปลงใหม่ตัวเครื่องมัน
ครับ
ให้ขายในตลาดมันก็แต่ว่าเครื่องตัวนี้มันก็มีหลายรุ่นอยู่ครับ
ครับ
แต่เฉพาะรุ่นนี้มันต้องสั่งทำพิเศษครับผม
อืมเครื่องนี้ทำสั่งทำพิเศษเลยนะฮะ
ผมให้มันดูแปลกหน่อยครับไอเดีย
ครับ
ครับผมให้มันดูแปลก
อืม โอ้ขายดีครับคุณผู้ชม
ครับผม
แม่ค้านี่หยิบไม่หยุดเลยนะ
ครับ สั่งได้เลยครับลูกค้าสั่งได้เลย
เมนูนี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ขายมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะพี่
สิบกว่าปีแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เครื่องนี้ที่ผมอยู่กับผมอะนะ
ขายมานานแล้วนะครับคุณผู้ชมสิบกว่าปีแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งขายนะ
ใช่ เรามาเปลี่ยนจริงๆไอ้ตัวของมันเองที่ที่สเปนมันมันจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้ครับ
อ๋อตัวใหญ่กว่านี้
ใช่อันนี้เรามาดัดแปลงใหม่
โอ้
มาเปลี่ยนสูตรมาดัดแปลงใหม่ให้เข้ากับคนไทยครับผม
ครับ
ครับ
โอ้
เพราะว่าตัวของมันจริงๆมันจะเป็นตัวใหญ่แล้วก็ยาว เคลือบช็อกโกแลตแล้วก็เคลือบน้ำตาลไอซิ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่บ้านเราจะไม่ค่อยนิยมแบบตัวของสเปนเท่าไหร่
โอ้ ครับ
ก็เลยมาทำให้มันเล็กจิ๋วเป็นเป็นเอ่อ จะเรียกว่าอะไรนะไอ้ปาท่องโก๋สเปนมินิก็ได้ครับพี่
อืมปาท่องโก๋สเปนมินินะฮะ
<laughs> ได้ได้ประมาณนั้นได้
ครับ ประมาณนั้นนะฮะ
มาทะกะทิเลย
นี่
อันนี้ก็ทอดเอ่อมันจะทำใหม่สดใหม่ตลอดนะครับ
โอ้ครับผม
เพราะมันต้องทำแป้งสดๆขึ้นมาทอดได้เลย
แป้งนี่ก็ทำสดๆเหมือนกันอ
ใช่ครับ ไม่ได้หืมัก
ม ครับ
ครับ
แป้งไม่ได้หมักไม่ได้อะไรนะฮะ
เป็นนมนะคะ
นี่ร้อนๆเลย
ทอดขึ้นแบบใหม่ๆร้อนๆอย่างนี้ตลอดเลย
ครับ
อันนี้คือนมข้นค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ถ้วยละห้าบาท
โอ้ตัวละห้าบาทนะฮะ ปกติก็แถมอยู่ในชุดอยู่แล้ว
ปกติแถมอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากอยากจะเพิ่มห้าบาท
ห้าบาท
อืมครับผม น้ำมันนี่ใสเลยนะครับ
ครับผมใช้น้ำมันใหม่ตลอดครับ
ไม่ดำนะครับน้ำมันไม่ดำอันนี้เนาะ
มันใหม่ตลอด
อันนี้มันใส่อ่าแป้งได้กี่โลครับผม
อ่ากระบอกละครึ่งโลพี่ สำหรับไอ้ตัวตัวโต
อ่า
ครึ่งโลครับพี่
ครับ
ก็คือแป้งโลหนึ่งที่เราทำออกมามันก็จะได้ทอดได้สองครั้งใส่กระบอกได้สองครั้ง
ครับ
ครับ ทอดได้สองครั้งครับ
ครับ ขายนี้แต่ละวันนี้ใช้แป้งวันละกี่โลครับ
ก็ เจ็ดแปดโลถึงสิบอะพี่
เจ็ดแปดถึงสิบโลเลยนะฮะ
ใช่
สิบโลนี่ก็ ขายได้ประมาณกี่ชุดครับ เคยนับไหมฮะ
นับนับพี่นับได้ ก็ ประมาณ สิบโลนี่เกือบ เท่าไหร่วะเกือบ สองร้อยสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
สามร้อยชุด
ใช่
วันเดียวสามร้อยชุด
ใช่ครับที่นี่แหละครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่ขายดีมากเลยนะ
ครับพอพอได้อยู่ครับพอได้
พอได้เลยนะ มีเบอร์ไหมฮะเบอร์
อ่าด้านเบอร์เบอร์ด้านล่างเลยครับเบอร์ศูนย์แปดหกศูนย์สามสองหกหนึ่งหนึ่งเก้าครับผม
ครับ
โทรมาได้เลยครับผมครับ
คุณคุณพี่อะไรครับ
ชื่อเอสครับผม
พี่เอฟ
ครับพี่เอสครับแต่ว่าแต่ละสูตรแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันที่ตัวแป้งใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนที่ตัวแป้งครับกับสูตรผสมเนี่ยไม่เหมือนกัน
โอ ครับครับ
กับตัวเครื่องด้วยของผมนี่จะเป็นเครื่องแบบหัวจรวดนี้
อ่า ครับโอ้ เนี่ยครับ
เราทำให้มันดูแปลกหน่อย ครับผม
โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับเครื่องแบบนี้
ถ้าเป็นเครื่องตัวใหม่เขาจะเป็นเครื่องสี่เหลี่ยมเล็กๆธรรมดาเขาทอดไปห่างๆเขาจะไม่โชว์เครื่องครับ
ครับ อืม
แล้วก่อนได้ค่ะ
แล้วชื่อ ร้านเราก็เปลี่ยนเป็นขนมร้านขนมชูโร่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ไม่ใช้คำว่าไอชูโรสของสเปน
ครับ
ได้ได้ค่ะ
ต้องมาต้มน้ำให้สุกก่อนครับ
อ๋ออันดับแรกต้มน้ำให้สุกก่อน ต้องเดือดไหมฮะ
ต้องเดือดครับ
โอ้น้ำต้องเดือดนะครับคุณผู้ชม นี่ต้มน้ำก่อนนะฮะ อันดับแรก เมื่อกี้เห็นมีปรุงรสด้วยนะครับ
ต้องต้องปรุงครับเพราะต้องใช้ความอร่อย
อืมอันนี้
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แป้งเปล่าๆไง
อ๋อครับผมอันนี้เป็นอะไรฮะน้ำตาล
การ
อืม
มีมีส่วนผสมหลายอย่างครับ
ครับผมหลายอย่างนี่นะครับส่วนผสม
ครับ
ครับผมหลายอย่างเลยครับร้านนี้ขายสูตรไหมฮะ ถ้ามีคนมาถาม
ขายครับ
ขายสูตรใช่ไหมฮะ
ขายปกติก็ขายครับขาย
ครับอืมก็
เพราะว่าเราเราก็ขายปล่อยเครื่องให้ชุดพร้อมเซตพร้อมขายอยู่แล้วครับผม
อืมพอจะบอกราคาได้ไหมครับ
ก็มี ก็เกือบเกือบก็เป็นก็เกือบแสนนะพี่
เกือบเกือบแสนอืมครับผมก็ลองโทรลองโทรมาสอบถามดูนะครับ
เพราะว่า สอบถามได้ครับสอบถามได้เพราะว่ามันมันไม่ได้มันแพงที่แบบ
เนาะ
พิสูจน์มากกว่าพี่มันแต่ว่าไอเดีย
อืม ครับ
ไอเดียในการจัดร้านหรือว่าอะไรเงี้ยมันแล้วแต่รู้แต่แล้วแต่คนที่จะไปต่อยอดเอาอะครับ
ครับ
แต่ว่าสูตรเรามันขายขายได้แน่นอนอะไรประมาณเนี้ยครับที่ทำมากันก็มีหลายเจ้าที่ซื้อไปครับครับผม
ครับ เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่งขายนะฮะเราขายมานานแล้ว
ใช่ใช่เราขายมานานแล้วพี่ไม่ได้ผูกขาดแต่ก่อนเคยทำแบบแฟรนไชส์
ครับ
แต่ว่าเราแบบบางคนทำไปมันไปดัดแปลงต่อยอดมันจะไม่เหมือนต้นตำรับก็เลยแบบเราขายไปเอง ขายขายดีกว่าขายสูตรไปแล้วเขาไปต่อยอดเอา
ครับอันนี้ครั้งละกี่โลครับที่ทำเนี่ยครับแป้งเนี่ย
หนึ่งโลพี่
ขอหนึ่งโลครั้งหนึ่งโลพอ
หนึ่งโลที่พี่ถามว่าหนึ่งโลเมื่อกี้ไปถามไปหนึ่งโลปุ๊บพอมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมาใส่กระบอกนี่ทั้งสองครั้ง
ครับ หนึ่งโลใส่ได้สองครั้ง
ก็คือทอดไปสองรอบจบแล้วก็ใส่ใหม่ใช่ครับ
อืมครับผม
ประมาณนี้
ประมาณนั้น
ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เนยพี่เนยใส่เนยให้มันหอมครับเพิ่มความหอมให้
เนยนะฮะ อืมเพิ่มความหอม
ให้ขนมเรานะครับ
ครับ
ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่มีกลิ่นหอม
ครับ
ใส่ไม่ต้องเยอะครับใส่มากก็ไม่มันก็จะไม่ดี
อืมใส่มากก็ไม่ไม่ดี
ไม่อะมันก็จะนี่ไปมันก็จะคนที่เอ่อคนที่ไม่ชอบกินมาก
เปลืองอีก ครับผม
ก็เพิ่มหอมให้เรา
อืมครับผม อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นนม
นมนะฮะนมข้นเนาะ
ใช้นมข้นครับ
ครับใส่นมข้นลงไป
เพิ่มเพิ่มรสชาติครับ
ครับ มีทั้งน้ำตาลมีทั้งนมข้นนะฮะมันก็ให้ความนัวอย่างนะฮะ
ใช่ครับผม
รสชาติไม่เหมือนกัน
แล้วแต่สูตรครับแต่สูตรดั้งเดิมเขามันจะมันจะออกไปเค็มมากกว่าครับ
ครับ อืมครับผม
รสชาติบ้านเราไม่เข้าแต่พอมาปรับ มันก็เข้ากับคนไทยก็คนไทยจะกินจะกินง่ายกว่าครับผม
ครับ
กินจะง่ายจะขายง่ายกว่า
อืม
ดั้งเดิมของเขา
คือที่เราขายมาเราปรับสูตรมาแล้วก็คือคนคนไทยชอบแบบนี้
ใช่ใช่ ก็คิดว่าครับคิดว่าจะชอบแบบนี้
ครับอืม
ที่เราขายได้เราขายขายขายได้เลย
ครับ
เหยือกอะ
อืมนี่ หยดปุ๊บ
อันนี้คือ มัน โลนึงเนี่ยมัน
ใช้น้ำประมาณกี่ลิตรครับโลนะครับ
ลิตรลิตรลิตรครึ่งอ่ะ
ลิตรครึ่งนะฮะ
ใช่ครับขวดน้ำไอ้
อืม
เหยือกนึงอ่ะพี่เหยือกเหยือกใหญ่
ครับ หนึ่งเหยือกนะฮะ ลิตรครึ่งนะครับ
เหยือกลิตรครึ่งเกือบเกือบมันมีเหยือกตวงของมันทุกอย่างต้องมีตวงครับผมมันจะได้เป๊ะ
ครับ รสชาติจะได้ออกมาเหมือนเดิมกันหมดเลย
ใช่ใช่ครับทุกวันต้องตวงผมขายทุกวันเนี่ยผมก็ต้องตวงทุกวัน
ครับ อืม
พอเราตีขึ้นมาเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมันก็เยอะนะพี่โลนึงเยอะนะ
ครับ
ทำได้หลายชุดครับกะละมังนึงอ่ะ
ครับผม ตอนร้อนนี้เนี่ยเอามือไปโดนไม่ได้นะครับคุณผู้ชมร้อนมากนะฮะ
ร้อน ร้อนครับร้อน
ไม่ใช่ไม้นะครับ
ต้องใช้ไม้พาย
ครับ ไม่ใช่ไม้พายฐานเดียวนะฮะ
มันเหนียวพี่มัน
เหนียวด้วยนะฮะ
ครับผม มันเหนียวมันเหนืดเราใช้เครื่องเขาบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้เครื่องตีมันมันไม่ไป
อ๋อตอนลองใช้เครื่องตีแล้วเหรอครับ
ใช่ถ้าเป็นเครื่องตีเหมือนพวก ทำเครื่องเหมือนไอ้ทำขนมเค้กอะไรตีแป้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอมันแป้งมันเข้าที่แล้วมันมันจะเหนียวอะครับ
อืมครับผม
เนี่ย แต่ผมทำมันทำทุกวันเราทำทุกวันเราขายทุกวันมันมันก็ชินนะนะแต่จริงมันเหนียวครับ
ครับ อันนี้ต้องข้อดีมากนะครับคุณผู้ชม ถ้าถ้าข้อไม่ดีนี่เรียบร้อยเลย
<laughs> เนี่ยแหละครับมันจะเหนืดขึ้นมามันก็จะเป็น
อืม
มันจะเหมือนเอ่อลูกค้าบางคนก็บอกว่าเหมือนเออเฟรนช์ฟรายเหมือนเออ
อ่าครับผม
ครับเป็นมันทอดหรือเปล่าอะไรประมาณ
อ่าคล้ายๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
คล้ายๆกันเลยนะแป้งอันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
รอให้มันเย็นนิดนึงพี่
หรือว่าอ๋อ อ๋อรอให้มันเย็นนิดนึงก่อน
ใช่ครับ
เมื่อยนะครับเนี่ยครับ
แป๊บเมื่อยเมื่อย วันหนึ่งตีวันละ
<laughs>
ตีวันละสิบโลขึ้นก็ได้กล้ามเลยครับก็ขายกันนะ
ครับ โอ
เจ็ดแปด้โลสิบโลเงี้ย
ครับ
ใช่ครับ
โอ้อยู่อยู่นี่ก็ไม่ต่ำกว่าสิบโลนะฮะ
ได้ได้พี่ได้
ได้เลยที่นี่ขายดีมากนะฮะ
ครับ
ไปลงตอนนี้ไปเข้าตอนนี้คือไม่ไม่ดี
มันก็จะไม่ดีครับ
ไม่ดีต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อน
ก็ไม่ต้องเย็นมากครับแค่อุ่น
อืมแค่อุ่นพอนะฮะครับ
ให้ตีให้เข้ากัน ไม่ให้มีเอ่อ มีโต๊ะขาว
อ๋อตรงนี้ยังมีขาวๆอยู่ตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับผมก็ต้องดูไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเข้าเครื่องมันจะมาติดตรงนี้
โอ้ใส่ไข่ด้วยนะฮะ เป็น
เพิ่มความอร่อย
ครับผมเป็นเป็นไข่ไก่ด้วยนะฮะ
มันจะได้แบบ ใช่ครับ
อืม เอาทำไมใส่แค่ลูกเดียวเหรอครับ
ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวพอ
พอครับใส่เยอะเดี๋ยวแป้งมันเหลวครับ
โอ้ ใส่เยอะไม่ดีครับ
<laughs>
อืมนี่
เยอะแป้งมันจะเป็นน้ำ
ครับผม
ใส่เข้าไปแล้วก็พร้อมทำให้สุกก็อร่อย
ครับ
นะครับที่ผมบอกว่ามันเหนียวเนี่ยมันเสร็จแล้วมันจะหนืด
เหนียวนะครับตอนนี้
ใช่ครับ
เหนียวตึ๊บเลยครับตอนนี้
พอมันลงตัวแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้นะครับแล้วรอมันเย็นอีกหน่อยแล้วก็เข้าเครื่อง
โอ้รอให้มันเย็นก็เอาไปเข้าเครื่องนะฮะ
พอมันก็จะต่อช่วงกันพอดีโลต่อโลแล้วมันจะไม่ ที่ผมทำนี่คือทำให้เสร็จแล้วอันนี้หมดก็ใส่เข้าไปมันก็จะ
โอ้
ไม่งั้นเราทำแบบมันจะไม่มันต่อต่อเนื่องครับผมมันจะไม่ทันลูกค้า
มันจะไม่ต่อเนื่อง เดี๋ยวมันจะไม่ทันลูกค้านะฮะ
ใช่
ครับ
เวลามัน เราขายเวลาไม่เยอะ
ครับ โอ้เป็นแบบนี้เองนะครับ
ครับ
นี่นะขอรอแป้งใส่ด้านในนี่เหรอครับ
ได้ครับ
โอ้
แป้งก็จะ ใส่เข้าไปให้
เนี่ยครับแป้ง ใส่แป้งเข้าไปนะครับ
เสร็จเรียบร้อยครับพร้อม
เรียบร้อย อ่ามาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ ขนมชูรสนะครับ อืม
ลองเป็นน้ำจิ้มด้วยไหมคะ
มันมีความกรอบนะครับ ความกรอบ
จิ้มด้วยไหม
อ่าเดี๋ยวลอง ผู้ชมไปลองจิ้มมันนี้ดูนะเป็นไงนะ อืม มีความหวานหอมนะครับ กรอบ อืมอร่อยมาก ต้องมาลองครับต้องมาลอง
ก็ขอฝากร้านนะครับปาท่องโก๋สเปนหรือว่าร้านชูรสสเปนครับพี่ ก็อยู่ตลาดเอ่อตลาดเวอร์ครับผม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับแล้วก็เซฟวัน อังคารถึงวันศุกร์ครับผม แวะมาได้ครับพี่ ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับผม